ตะบองเพชรออกดอกเต็มเลยจ้ะทุกคน แคนตัสสายพันธุ์อะไร ใครรู้บ้าง ที่เขาชอบอยู่ตามทะเลทรายในฤดูร้อนนะจ๊ะทุกคน ต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ที่บ้านเราปลูกเยอะมากเลย อันนี้ชวนชมนะคะ นู่นนะคะ เต็มเลยจ้ะทุกคน เราจะพาไปดูนะคะ พาไปดูในสวนแคนตัสเลย นี่ก็ออกดอกเลยทุกคน สีชมพูค่ะ ตอนเย็นดอกเขาเริ่มนั่นแล้วนะคะ เริ่มหุบแล้ว มีเยอะค่ะตอนนี้ กำลังจะเริ่มออกนะคะ <coughs> อันนี้เป็นฝักแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปเพาะเป็นเมล็ดนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ดูแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ